Z T V.
ฟอร์ดประเทศไทยส่งมอบรถพยาบาลบริการการแพทย์ฉุกเฉินสำหรับการปฏิบัติการแพทย์ขั้นพื้นฐานจำนวน สิบ คัน ให้แก่กระทรวงสาธารณสุข เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานทางการแพทย์ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยมีคุณอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และดรสาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้รับมอบ นับเป็นครั้งแรกของการนำรถกระบะ Ford Ranger มาดัดแปลงให้มีห้องพยาบาลด้านท้าย เป็นหลังคาทรงสูง ภายใต้การควบคุมดูแลด้านวิศวกรรมมาตรฐานของ Ford อย่างเคร่งครัดในทุกขั้นตอน
วันนี้เนี่ย Ford ได้มามอบรถพยาบาลจำนวน สิบ คันนะครับ มูลค่ากว่า สิบสอง ล้านบาทให้กับกระทรวงสาธารณสุข โดยที่โครงการนี้เริ่มต้นขึ้นจากที่ Ford เองเนี่ยได้เล็งเห็นว่าในช่วงนี้ในการทำงานของบุคลากรในการแพทย์เนี่ยมีความจำเป็นอย่างมากที่จะต้องได้รับการสนับสนุนในแง่ของการทำงาน ให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่ง Ford เองก็มีรถซึ่งสามารถไปดัดแปลงเป็นรถพยาบาลได้ ออกแบบรถคันนี้ให้มีศักยภาพในการทำงานช่วยเหลือออกไปกับบุคลากรในการแพทย์ในการนำส่งผู้ป่วยกับโรงพยาบาล Ford หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่ารถที่เรามอบให้กระทรวงสาธารณสุขทั้ง สิบ คันนี้เนี่ยจะออกไปปฏิบัติหน้าที่นะครับช่วยในการฉีดวัคซีน ช่วยในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย ช่วยบุคลากรทางการแพทย์ทำให้เราผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ ขอบคุณมากครับ
ฟอร์ดประเทศไทยขอขอบคุณและเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์และผู้เกี่ยวข้องทุกท่าน และสำคัญที่สุดคือคนไทยทุกคนในการที่จะร่วมกันฝ่าฟันและผ่านพ้นสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า อันยากลำบากนี้ไปด้วยกันอย่างปลอดภัยค่ะ